คนเกิดวันศุกร์นะขอพรพระราหูนะ ขอไปเลยเรื่องที่เป็นจุดแข็งของเราเนี่ย ให้มันเป็นจุดที่ประสบความสำเร็จสูงสุดกล่าวคือ อีกความมีเสน่ห์สูงสุดของคนที่เกิดวันศุกร์เพราะว่าคนเกิดวันศุกร์พูดไปหลายครั้งแล้วว่ามีเสน่ห์มากที่สุดในบรรดา7วันนะ เวลาที่เรามีเสน่ห์แล้วนะอย่าลืมขอพรพระราหูบอกขอให้การมีเสน่ห์นั้นนะดึงดูดเอาคนที่มีความจริงใจเข้ามาหาเราไม่ใช่ใครที่ดีๆไล่ๆเข้ามาหมดเอาแบบคนดีๆเข้ามาเราจะได้มีสิ่งที่ดีกับชีวิตนะอย่างเดียวจะได้ไม่ต้องเหนื่อยกับความมีเสน่ห์ของเราเนาะคนเกิดวันศุกร์เนี่ยนะ มีวาสนาที่ว่าไม่ว่าจะเป็น คนที่อายุมากกว่าอายุเท่ากันหรืออายุน้อยกว่านะก็หมายปองนะแล้วเราอ่ะก็จะต้องขอพรท่านต่อไปว่าคนที่เข้ามาในชีวิตเราอ่ะ ด้วยความที่หลงเสน่ห์ในตัวเราว่างั้นเถอะขอให้เกิดประโยชน์กับชีวิต และอย่า มีเหตุการณ์ที่รักๆเลิกๆบ่อยนักเลยเพราะอะไร หลายต่อหลายครั้ง มันเป็นวาสนาของเราที่จะได้เจอคนน่ะหลากหลายประเภทนะคือไม่รู้ว่าใครต่อใครก็ต้องอยู่ภายใต้มนต์สะกดแห่งเสน่ห์ของเราเสมอ แล้วมันก็อีกส่วนหนึ่งอ่ะ ขอพรพระราหูแล้วกันขอให้เราเนี่ยควบคุมอารมณ์หรือการแสดงอารมณ์ของตัวเองได้มากขึ้นเพราะอะไรโดยธรรมชาติคนวันศุกร์แล้วนะเป็นคนที่มีความคิดจินตนาการที่ดีแล้วก็ส่วนที่มันเป็นของแถมมากับความคิดหรือจินตนาการก็คือ การใช้อารมณ์ ที่อยู่ในปริมาณที่มากกว่าการใช้เหตุผล ดังนั้นนะหลายต่อหลายคนเลยที่เกิดวันศุกร์เนี่ยก็จะมาตีอกชกตัวแล้วก็มีความลังเลใจสงสัยว่าทำไมมีเสน่ห์มีคนหลงรักเยอะแต่มักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กล่าวคือรักๆเลิกๆกับบ่อยมากคนเกิดวันศุกร์เนี่ยนะขอพรพระราหูแล้วกันว่าขอให้คนที่อยู่กับเราอ่ะเป็นคนที่เข้าใจเราอยู่กับเรานานๆแล้วก็ เจอคู่แท้ในเร็ววันเรื่องของการเจอคู่แท้เนี่ยขอพระราหูเนี่ยมักจะได้คู่แท้แบบกระทันหันด้วยนะแบบปาฏิหาริย์แบบไม่คาดฝันแล้วแต่ละคนที่มานะ ไม่ใช่คนแบบโปรไฟล์ธรรมดาเลยนะเป็นคนที่พร้อมที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมั่นคงและโดดเด่นดังนั้นขอพรท่านในเรื่องของคู่เนี่ยศักยภาพเดิมเรามีอยู่แล้วเราขอเสริมเข้าไปให้ได้ดิบได้ดีมากขึ้นขอท่านให้มีเงินมีทองติดตัวบ้างไม่งั้นนะคอยไปใช้ไปจ่ายก็มีสองส่วนมันเกิดวันศุกร์เนี่ย ถ้าไม่ใช้จ่ายด้วยความมีรสนิยมอันเลิศหรูของตัวเองเดี๋ยวก็ไปใช้จ่ายกับอันนู้นอันนี้ก็ใช้จ่ายหรือจ่ายไปเพราะอารมณ์สงสารคนอื่นเลิกแล้วนะพอแล้วนะขอพรท่านให้เรามีความเข้มแข็งมากพอที่จะจัดการที่จะเก็บเงินเก็บทองไว้ได้บ้างแล้วขอท่านอย่าให้คนเนี่ยมาผิดสัญญาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคนที่ตกลงเรื่องที่สำคัญสำคัญกับเราไปแล้วบางครั้งหลายๆต่อหลายครั้งในบางจังหวะชีวิตของคนเกิดวันศุกร์เนี่ยอาจจะมีความจำเป็นแหละที่ต้องพึ่งพานะที่จะต้องเอาชีวิตเนี่ยไปผูกกับใครบางคนเพื่อความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นไปเกินกว่าที่จะทำด้วยมือของตัวเอง ไอ้จังหวะนั้นน่ะหลายต่อหลายครั้งเช่นเดียวกัน มันก็มีโอกาสที่จะพลาดตรงที่เราอะ เลือกคนผิดจังหวะชีวิตมันผิดเอาชีวิตไปฝากกับคนผิดดังนั้นที่ผ่านมาเช่างมันไม่เป็นไรวันนี้เจออาจารย์แล้วรู้เคล็ดลับแล้วเวลาขอพรพระราหูขอพรท่าน ให้คนน่ะที่เราฝากชีวิตไว้เนี่ยนะให้เขาเนี่ยนะซื่อตรงตรงไปตรงมาให้เขาเป็นคนที่มีหัวจิตหัวใจนะที่ตรงกับใจของเราที่เกื้อกูลอุปถัมภ์กันดีแล้วคนที่หลงรักเราทั้งหลายก็จะกลายมาเป็นคนน่ะที่เกื้อกูลชีวิตเราไม่สูญเปล่าเหมือนที่ผ่านมาดังนั้นใครที่เข้าใจอาจารย์น่ะไปนั่งคิดนะคำขอพรให้เต็มที่ให้เสร็จสรรพแล้วเมื่อถึงฤกษ์งามยามดีอาจารย์เนี่ยจะเปิดโอกาสให้ส่งชื่อสกุลมาจุดเทียนนะขอพรกับพระราหูมหามนตราเพื่อบันดาลสิ่งอัศจรรย์ให้เกิดขึ้นกับชีวิตของพวกเราคนเกิดวันศุกร์ดังนั้นนะมันเป็นจังหวะมันเป็นโอกาสมันเป็นความรู้และมันเป็นสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตของเรานะให้พลิกในข้ามคืนดังนั้นคนวันศุกร์ขอพรพระราหูให้เกิดความมหัศจรรย์ได้เลย